เติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเองผ่านร้าน LUCKINCOINS ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า ห้า ปี เติมผ่าน ไอ ดี Password รวดเร็วปลอดภัยมั่นใจไม่ refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แถมเพิ่มความโชคดีในการสุ่มเหมือนชื่อร้านด้วยนะครับ สนใจเติมเกม FC Mobile หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด แอท luckin หรือ Facebook Fanpage LUCKINCOINS หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม คิดจะเติมเกม FC Mobile คิดถึง LUCKINCOINS นะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมในวันนี้นะครับกิจกรรมใหม่ก็ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะก็คือกิจกรรมโคปาอเมริกานั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมนะจาก live stream ของ อี เอ เกี่ยวกับกิจกรรมโคปาอเมริกานะครับผมก็บางจุดเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดให้เราดูเนาะยกตัวอย่างเช่น pass อะไรพวกเนี้ยในตอน live stream อี เอ เขาไม่ได้เปิดให้ดูเลยนะรู้แค่ว่ามันเป็นคาฟูนะครับแต่ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมีแจกอะไรบ้างก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับแล้วก็มีอัปเดตกิจกรรมฮีโร่ด้วยนะครับในวันนี้นี่เลยกอมมานีนะเออก็เดี๋ยวพาไปดูคร่าวๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างจะเป็นอย่างที่เขา live stream ให้เราดูหรือเปล่านะครับแล้วก็มีอะไรอ่ะมีนักเตะยูโรนะอัปเดตมาเพิ่มนะเป็นพวกตำนานอะไรพวกนี้นะเออก็เดี๋ยวไปดูพลังกันแล้วกันเพราะว่าพลังเราก็ยังไม่เห็นนะครับเห็นแค่หน้าปกอะตอน live stream ที่เขาเปิดให้ดูนะเดี๋ยวมาดูไส้ในกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะสำหรับนักเตะยูโรที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับก่อนจะไปเริ่มกันนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์ให้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันคนละทีด้วยนะครับส่วนใครยังไม่กดติดตามให้กับช่องก็ต้องรีบกดติดตามเลยนะจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ผมจะมาเล่าให้ฟังแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับถ้ากดไลค์กดติดตามให้กันแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มด้วยกิจกรรมโคปาอเมริกาเลยนะครับกิจกรรมโคปาอเมริกาเนี่ยก็จะมี pass ด้วยนะนี่เลย pass เป็นคาฟูนะครับอันนี้ก็เห็นตั้งแต่ใน live stream แล้วนะแต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างเพราะ live stream ไม่ได้เปิดให้ดูอ่ะเราไปดูพร้อมๆกันนะว่าข้างในมีอะไรแจกบ้างนะครับ ก็ pass คาฟูเนี่ยจะมีทั้งหมดเออหกสิบเลเวลนะครับจริงๆเลเวลเนี่ยเท่าๆกับ Star Pass ใหญ่เลยนะเออที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดตอนยูโรอ่ะที่เป็นตัวแลมพาร์ดนะครับเออเลเวลเท่าๆกันเลยแต่วิธีการเก็บจะไม่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงร้านวิธีการเก็บไอตัว pass นี้นะมาดูของที่แจกก่อนดีกว่าที่เลเวลหนึ่งเนี่ยถ้าใครเติมจะได้เป็นคาวาโยนะครับที่เลเวลสองก็จะเป็นมาเชลาโน่หนึ่งตัวแล้วก็ที่เลเวลสิบเนี่ยคนเติมจะได้สองตัวนะมาเชลาโน่ส่วนใครไม่เติมก็จะได้ตัวเดียวนะครับแล้วก็เลเวลสิบห้าเป็น FC Point สามร้อยแล้วก็รองเท้านะแล้วก็ที่เลเวลยี่สิบจะเป็นรอยคีนนะครับเก้าสิบสอง ซี ดี เอ็ม หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มียี่สิบห้าเนี่ยจะเป็น FC Point คนไม่เติมก็จะเป็นมาเชลาโน่นะแล้วก็ที่เลเวลสามสิบเนี่ยจะเป็นคาฟูเลยนะครับ อาร์ บี โอ อาร์ เก้าสิบเจ็ดนะครับก็พลังเป็นยังไงก็กดดูได้เลยเนี่ย เออเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ ดาวความอึดเท้าพลัง พลังแฝง work rate นะครับ ก็ดูดีอยู่นะ ใกล้ๆเคียงกับอัลเบโตอยู่ว่าผมว่าความลงความเร็วอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าคาฟูเนี่ยจะ โอ อาร์ มากกว่า แล้วก็ดาวดีกว่าอัลเบโตนะอัลเบโตจะสามดาวไหมถ้าผมจำไม่ผิด เออคาฟูนี้ก็ใช้ได้นะผมว่าถ้าใครจะเล่นนะครับ แล้วก็มีเลเวลสามสิบห้าเป็น FC Point อีกแล้วนะสามร้อยสำหรับคนเติม แล้วก็เลเวลสี่สิบเป็นมาเชลาโนอีกหนึ่งตัวนะสำหรับคนเติม แล้วก็เลเวลสี่สิบห้าก็อีกหนึ่งตัวอีกแล้วมาเชลาโน แล้วก็มีการินนะครับ การินชา โอ อาร์ เก้าสิบสี่ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งตัวนะ ที่เลเวลห้าสิบนะครับ แล้วก็เป็นดูเด็กสำหรับคนไม่ได้เติมนะข้างล่าง แล้วก็มี FC Point อีกสามร้อยที่เลเวลห้าสิบห้า แล้วก็ FC Point อีกสามร้อยที่เลเวลหกสิบนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยรวมๆแจกมาเชลาโนเยอะอยู่นะ part นี้เจ็ดตัวปะเท่ากับ part แลมพาร์ดเลยนะ เออเท่าที่ผมนับนับดูนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มนะ ถ้าใครอยากจะเติมนะครับ ราคาก็เท่าเท่าเดิมมาแหละนี่อ่ะมีสองราคาเนี่ยสามสี่เก้าก็เจ็ดสองเก้านะครับ อันนี้เป็นราคาเติมเองเนาะ ส่วนถ้าใครอยากเติมถูกกว่านี้นะครับ ก็แนะนำให้ไปเติมกับร้าน LUCKINCOINS นะครับ จะได้ราคาดีกว่านี้นะครับผม ใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับร้าน LUCKINCOINS นะครับ ก็แนะนำให้เติมนะ part นี้ผมว่าคุ้มอยู่แล้ว มันก็คล้ายๆ Star Pass ใหญ่นั่นแหละ มาเชลาโน่ก็แจกเท่าๆกันนะครับ FC Point อะไรก็ใกล้เคียงกันนะ เออ แล้วก็มีตัวนักเตะเยอะแยะมากมายเลยนะที่จะแจกนะครับผม ยังไงก็คุ้มอยู่แล้ว pass นะ วิธีการเก็บเลเวล pass โคปาอเมริกานะครับ ก็จะมี skill game ให้เราเล่นทุกวันนะ วันละสาม skill game นะครับ แต่ละอันเนี่ยก็จะแจกเป็นแต้มบัตรผ่านโคปาอเมริกาเนี่ยเห็นไหมครับ เอออ่ะพอเล่นครบสามอันก็จะมีของขวัญให้รับด้วยนะ ก็จะมีแต้ม pass เนี่ยแจกนะครับโคปาอเมริกา สองร้อย แล้วก็มีโอกาสสุ่ม drop อย่างอื่นด้วยนะ เป็นนักเตะ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบหก มาเชลาโนดูเด็กหรือเพชรแดงนะครับ หรือเงินนะครับผม อันนี้ก็จะมีโอกาสสุ่ม drop เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็พอรับกล่องของขวัญเนี่ยตามจำนวนที่เขากำหนดนะ จะมาปลดล็อกตรงนี้เล่นเพิ่มได้ด้วยนะครับ อย่างช่องแรกเนี่ยต้องรับกล่องของขวัญนะหนึ่งรอบก่อน ก็คือหนึ่งวันนะ มันเล่นได้วันละรอบอยู่แล้วถูกไหมก็รับหนึ่งรอบเนี่ยก็จะปลดอันนี้ให้เล่นนะ Challenge Icon นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะต้องรับกล่องกล่องของขวัญนะครับสามวัน เพราะว่าต้องสะสมสามรางวัลก็คือสามวันนั่นแหละ ก็จะปลดล็อกตรงนี้ให้เล่นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ อันนี้เป็นห้านะ ก็คือห้าวันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เจ็ดก็คือเจ็ดวันนะรับกล่องของขวัญก็จะสามารถมาเล่นตรงเนี้ย เพื่อที่จะรับแต้ม pass เพิ่มได้อีกนะ เออ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะผมวิธีการเก็บแต้ม pass ก็แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็มีของแจกเพิ่มด้วยนะครับ หลังจากเล่น Challenge Icon ตรงนี้เสร็จนะ ก็คือจะเป็นตรงนี้เลยนี่นี่นี่ รางวัลประจำสัปดาห์ของ Challenge Icon นะครับ ก็คือเนี่ยมันจะมีเขียนบอกอยู่ให้เราชนะ หรือสำเร็จไอคอนหนึ่งให้เสร็จนะครับ ก็จะสามารถรับอันนี้ได้ไอคอนหนึ่งคืออันไหนก็คืออันนี้เนี่ยแหละ เนี่ยเราผ่านอันนี้ปุ๊บก็รับอันนี้ได้เลยนะเนี่ยอันแรก ส่วนอันนี้นะครับเพชรหนึ่งพันเนี่ยก็คือผ่านไอคอนสองไอคอนสองก็คืออันนี้นี่ นะก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยครับอันนี้สาม อันนี้สี่นะครับ พอผ่านเนี่ยก็รับได้หมดเลยทุกอย่างง่ายๆรีทุกสัปดาห์นะอันนี้เนี่ยเห็นว่ามันมีเขียนอยู่รีทุกเจ็ดวันนะก็จะได้มาเชลาโนอาทิตย์ละตัวเลยนะส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นนักเตะที่เข้านะครับอันนี้จะเป็นไอคอนนะมีตัวอะไรเข้าบ้างเนี่ยก็ตามในภาพนี้เลยนะครับ แล้วก็นักเตะธรรมดาเนี่ยที่แบ่งเป็นกลุ่มนะมีกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C มีตัวอะไรเข้าบ้างนะเราก็สามารถมากดดูได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมโคปาอเมริกานี้นะตรงบทหลักก็เท่านี้เลยนะครับ ต่อไปก็ศึกดวลแข้งนะครับศึกดวลแข้งเนี่ยก็ให้เรารับตั๋วนะ มันจะมีกำหนดอยู่ว่าจะแจกตั๋วทุกกี่วันวันไหนนะครับอย่างรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็จะแจกหนึ่งใบนะครับเนี่ยกดรับได้เลยอ่ะกดรับมาเลย อันนี้พอรับมาก็จะได้ตั๋วหนึ่งใบเนาะเราก็มาเลือกรับนักเตะนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนี้ได้หนึ่งตัวนะครับจะเลือกตัวอะไรก็ได้นะแล้วแต่เราเนี่ยตัวที่แรกนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วนักเตะพวกนี้เนี่ย โอ อาร์ เพิ่มได้ด้วยนะจะเพิ่มหนึ่งนะครับก็ต่อเมื่อทีมชนะนะครับอย่างสมมุติผมเลือกตัวนี้มาเนี่ย ไอซานเชสเนี่ยถ้าสมมติชนะทีมนี้ขึ้นมาก็คือจาเมกาเนาะก็ โอ อาร์ จะบวกหนึ่งกลายเป็นเก้าสิบสามนะแล้วก็ตรงข้ามกันนะครับถ้าจาเมกาชนะเม็กซิโกแพ้เนี่ยไอตัวนี้ก็จะบวกหนึ่งแทนนะครับง่ายๆทุกคู่เลยนะเหมือนกันหมดบวกได้แค่หนึ่งนะครับใครชนะก็บวกหนึ่งไปเออแล้วก็ในรอบนี้เนี่ย โอ อาร์ ยังน้อยอยู่นะตัวที่แจกเนี่ยมันแปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองเลยนะมากสุดเห็นไหมเก้าสิบสองตัวนี้ แล้วรอบลึกกว่านี้นะในรอบรองชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศอะไรพวกนี้นะ โอ อาร์ นักเตะที่เขาจะแจกเนี่ยก็จะมากขึ้นครับแอนวันเขาได้บอกไว้ตอน live stream นะครับผมยังไงก็อย่าลืมมารับตั๋วกันแล้วกันเนี่ยมันจะมีเวลากำหนดอยู่เห็นไหมสิบสี่วันสิบแปดวันยี่สิบสองวันนะครับตั๋วก็แจกไม่เท่ากันด้วยนะไอ้รอบก่อนรองชนะเลิศแจกตั้งสี่ใบนะอันนี้แจกแค่สองอันนี้แจกแค่หนึ่งนะครับ เออก็อย่าลืมมารับอย่าลืมมาแลกกันแล้วกันแค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรยากนะครับตรงนี้ ต่อไปมาดูกิจกรรมยูโรกันดีกว่านะครับในตัวกิจกรรมเนี่ยกิจกรรมยูโรไม่ได้มีอะไรใหม่นะสิ่งที่มีมาใหม่ก็น่าจะเป็นตรงนี้มั้งรางวัลยูโรนะครับเนี่ย เออมันมีสัปดาห์ที่สองอัปเดตเข้ามาแล้วนะสัปดาห์แรกนี้ก็จะแจกเป็นมาเช่สามตัวแต่สัปดาห์นี้จะแจกเป็นแค่สองตัวนะที่รางวัลสูงสุดตรงนี้นะครับก็ใช้แต้มเท่าเดิมนะหนึ่งร้อยต่อครั้งมีสิบหกรางวัลเหมือนเดิมรวมๆก็ หนึ่งพันหกร้อย นะถึงจะรับทั้งหมดนี้ไปได้นะครับ หลักๆก็น่าจะมีตรงนี้มั้งที่อัปเดตเข้ามานะเออในตัวกิจกรรมของยูโรนะครับผมการแลกเปลี่ยนของกิจกรรมยูโรนะครับก็มีมาเชลาโน่กลับมาให้แลกอีกแล้วนะในสัปดาห์นี้ก็แลกได้สองตัวเหมือนเดิมนะครับรีทุกเจ็ดวัน ก็รวมโอ อาร์ ให้ได้สี่ร้อยห้าสิบนะครับจากนักเตะห้าตัวนะครับวิธีการก็เหมือนเดิมเลยเออก็มาแลกกันได้นะสำหรับมาเชลาโน่อันนี้ก็เหมือนเดิมนะแลกเปลี่ยนประจำวันนะโบนัส แล้วก็มีอันนี้เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบแปดอันนี้ก็เหมือนเดิม วัตถุดิบอะไรก็เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเก้าสิบสี่ เก้าสิบเก้าแต่ว่าที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยก็คือตัวนักเตะที่ drop นะครับมันจะเพิ่มนักเตะใหม่เข้ามาแล้วนะนี่เลยนี่มีตัวอะไรบ้างเนี่ยมีมัตติวุฒมีลิซาลาซูมีคาซิยาสมีเตเซเก้นะครับแล้วก็ยังมีตัวอื่นอีกนะที่เป็นตำนานอ่ะก็จะมีหลุยคอสต้ามีบ๊อบบี้มัวนะครับเออมัน ห้าหก ตัวที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะสำหรับนักเตะตำนานของยูโรนะครับ stat เป็นยังไงนี่ก็กดดูตรงนี้เอาได้เลยเนี่ยอย่างมัตติวุฒเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ เนี่ยดาวเท้าอะไรความมงความบืดพลังแฝงนะครับ แล้วก็ลิซาราซูนะ อันนี้เป็น แอล บี แล้วด้วยนะ ไม่ใช่ แอล ดับเบิลยู บี นะลิซาราซู ร่างก่อนๆเนี่ยจะเป็น แอล ดับเบิลยู บี ซะส่วนใหญ่นะสำหรับลิซาราซู ก็ดูดีอยู่นะ มีเน้น tackle ด้วยนะ เออ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ เก้าสิบแปด คาซิยาสอันนี้คาซิยาสเก้าสิบแปด เหมือนกัน ตามนี้เลยนะ stat มีขว้างไกลนะครับ แล้วก็เทเซเก้อันนี้เทเซเก้ ก็เนี่ย มีแก้กับดักล้ำหน้าด้วยนะ เออ น่าสนใจอยู่ผมว่ามาทิอุสมาทิอุสนี่น่าจะโหดนะ แล้วแพ็กร้านค้าเนี่ยก็มีทั้งกิจกรรมยูโรแล้วก็โคปาอเมริกาให้เราสุ่มนะ รวมๆกันอยู่นะครับ อันนี้ก็ยูโรเนี่ยนะจะมีเขียนอยู่นะยูโร โคปาก็จะอยู่แถวล่างนี้นะ เห็นไหมโคปาอเมริกา มีกดผิดไปอันหนึ่งด้วยนะตอนผมมาดูก่อนทำคลิปเนี่ยผมลั่นไปแพ็คหนึ่ง เออห้าร้อย FC เนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยไปสุ่มแพ็คอื่นนะใน live stream แล้วกันเนี่ยผมมี FC point อยู่เกือบหกพันนะ เดี๋ยวจะลองไปสุ่มๆดูนะทั้งยูโรทั้งโคปาเลยนะครับในสัปดาห์นี้ รอดูกันได้นะใน live stream นะครับ ส่วนถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะสุ่มเองอะไรเงี้ย ก็สามารถเติม FC Point มาสุ่มกันได้นะ ใครสนใจเติม FC Point เติมถูกกว่าเติมเองนะครับ ก็สามารถเติมได้กับร้าน LUCKINCOINS เลยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ฮีโร่อัปเดตนะครับในวันนี้ก็จะเป็นกอมพานีนะครับที่อัปเดตเข้ามา ก็นี่เลยเป็น ซี บี โอ อาร์ เก้าสิบหก นะครับ มีอะไรให้เราทำบ้างอ่ะ ก็มีรับของขวัญ skill game match เพื่อที่จะเก็บสะสมนี่เลยนะแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเอามาสะสมเพื่อที่จะเอามาใช้ตรงนี้นะ เนี่ยเอามาเร่งเครื่องเนี่ย เร่งให้ครบ แปดสิบแปด นะครับ ถ้าเร่งให้ครบ แปดสิบแปด ปุ๊บ ก็จะสามารถมาเลือกรับรางวัลตรงนี้ได้ ก็จะมีกอมมานี เก้าสิบหก หรือจะเป็นมาเชลโน่ก็ได้ หรือจะเป็นนักเตะ เก้าสิบถึงเก้าสิบสี่ ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะเลือกว่าจะเลือกรับอะไรนะ ถ้าเร่งเครื่องครบ แปดสิบแปด นะครับ ไอ้เร่งเครื่องแต่ละรอบเนี่ยก็จะใช้ สี่สิบ นะสองรอบแรกเนี่ยผมเร่งได้ ยี่สิบ มันใช้ สี่สิบ แต่ว่ารอบที่สามนี่มันใช้ ห้าสิบ แล้วนะ ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผม ไอ้เร่งเครื่องแต่ละทีก็จะ drop นี่เลยเนี่ย เป็นนักเตะ แปดสิบสี่ถึงเก้าสิบห้า หรือจะเป็นเงินนะครับ แล้วก็มีภารกิจเพิ่มเติมด้วยนะ ไออันแรกเนี่ยผมรับได้แล้ว มันจะเป็นโปรไฟล์คอมพานีนะครับ ตอนแรกเข้าใจว่าจะแจกเป็นแบตเตอรี่นะ ไม่ใช่นะครับ เออ มันแจกเป็นของอย่างอื่นนะ แล้วก็ไอไอสองอย่างเนี้ยผมก็ยังรับไม่ได้ ผมเลยยังไม่รู้นะ อาจจะเป็นเพชรเป็นอะไรพวกนี้ก็ไม่แน่นะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ อะไรเอ่ยก็เหมือนกัน ยังไม่เปิดนะครับ ต้องรอ น่าจะต้องทำสามอันนี้ให้ครบมั้งถึงจะเปิดอันนี้มานะ เดานะครับ อันนี้เดา เดี๋ยวไงก็ค่อยมาอัปเดตกันทีนึงแล้วกันสำหรับพวกที่ยังไม่รู้นะครับ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับสำหรับอัปเดตประจำสัปดาห์ที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคปาอเมริกา ยูโรฮีโร่หรือแพ็คร้านค้าอื่นๆนะครับผม เออผมก็เล่าให้ฟังไปหมดแล้วนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันคนละที ส่วนใครยังไม่ได้กดติดตามก็ต้องรีบกดติดตามเลยนะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนใครอยากดูผมสุ่มแพ็คร้านค้าก็รอไปเจอกันใน live stream ได้นะ ค่ำๆนะครับหนึ่งทุ่มอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเริ่มแล้วนะ live stream live stream ทาง YouTube เลยนะครับ ก็คือช่องนี้แหละง่ายๆ เออไปเจอกันได้นะครับ ถ้าใครอยากจะไปลุ้นนะครับผม สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย